อีหยังว่าอยู่ดีๆเขมรก็มีการลงชื่อเรียกร้องให้ทั่วทั้งโลกเนี่ยเอาประเทศไทยให้ศาลอาญาระหว่างประเทศตัดสินในข้อหาเป็นอาชญากรสงครามซะอย่างนั้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีเขมรลงชื่อกันไปแล้วมากถึง 70,000 กว่าคนกันเลยทีเดียว แต่ตรงๆนะน่าค่อนข้างมั่นใจว่าถึงแม้คนเขมรสักล้านคนจะลงชื่อในศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย เขาก็ไม่สนใจหรอกเพราะตอนนี้คนที่สุ่มเสี่ยงที่จะโดนศาลอาญาระหว่างประเทศตัดสินเนี่ยมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับนั่นก็คือไอ้ฮุนเซน ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้ำแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มันกำลังเป็นเรื่องวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชาเลยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับย้อนกลับไปประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีกัมพูชาก็มีการเล่นละครฉากใหญ่ฉากโตเลยนะครับเห็นก็บอกว่าทางทหารไทยเนี่ยได้มีการโจมตีไปที่ พลเรือนของพวกเขานะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บในทันที3คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะ1คนเพียงแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าสรุปแล้วไอ้คนที่เสียชีวิตเนี่ยมันคือคนไหนกันแน่มันคือไอ้คนที่ถูกหามมาที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือว่าไอ้คนที่มันใส่แว่นตาดำแล้วก็ขับรถเอาตัวเองเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลคือเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าสรุปแล้วคนไหนกันแน่ว่าที่มันตุยไปเนี่ยและสิ่งที่มันแปลกก็คือทางกัมพูชาเนี่ยมีการรีบนำศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยเผาในทันทีนะครับเรียกได้ว่ายังไม่ถึง24ชั่วโมงเนี่ยศพก็กลายเป็นตอตะโกกันไปเสร็จแล้วไม่สามารถพิสูจน์ซากได้นะครับว่าไอ้คนที่มันเสียชีวิตไปเนี่ยมันเป็นใครและสาเหตุที่มันเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการโดนทหารไทยเนี่ยโจมตีจริงๆหรือเปล่าเพียงแต่เรื่องคนที่เสียชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะงานศพของผู้เสียชีวิตคนนี้นะครับถ้าหากเราไปดูหน้างานเนี่ยเขาได้เขียนไว้ว่าสาเหตุการตายเกิดจากการเป็นโรคมะเร็งซะอย่างนั้นนะซึ่งตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วไอ้คนที่มันเสียชีวิตเนี่ยมันเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไร แต่สำหรับทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็มีการออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของหนุ่มคนนี้เนี่ยก็คือโดนทหารไทยเนี่ยโจมตีเข้าใส่นะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาในสังคมกัมพูชาเพราะเท่ากับว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นพลเรือนคนแรกที่ทางประเทศไทยเนี่ยทำให้เสียชีวิต มันก็เลยทำให้คนเขมรทั้งประเทศเนี่ยโอ้โหออกมาประณามประเทศไทยกันยกใหญ่เลยนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศนะอุตส่าห์ไปเรียนที่ต่างประเทศก็ยังง่าวไม่เลิกนะครับโดยมันมีคนเขมรนะครับอยู่คนหนึ่งนะเป็นถึงนักเรียนนอกกันเลยทีเดียวได้มีการออกมาเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนเนี่ยไปลงชื่อ ที่เว็บไซต์หนึ่งนะครับก็คือลงชื่อให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งถ้ามันมากจนเพียงพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะนำเรื่องทั้งหมดไปยื่นให้กับศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเรียกร้องให้ศาล ICC เนี่ยตัดสินให้ประเทศไทยเป็นประเทศอาชญากรสงครามนะครับโอ้โหเกิดมานะก็เพิ่งได้ยินนี่แหละเขามีแต่แจ้งข้อหาเป็นคนๆไปนะครับอันนี้มันแจ้งทั้งประเทศซึ่งอัปเดตล่าสุดนะครับเห็นบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีคนเขมรเข้ามาลงชื่อกันแล้วมากถึง 79,000 กว่าคนเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าแล้วศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาล ICC เนี่ยจะมีโอกาสที่จะรับพิจารณาในการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศอาชญากรสงครามหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ 100% นะครับเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังแยกไม่ออกนะครับระหว่างศาล ICC ก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศกับศาล ICJ อันนี้คือศาลโลกนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นศาลไหนก็ตามไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินประเทศไทย แต่ไอคนที่มันสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนตัดสินเนี่ยมันมีอยู่คนหนึ่งนะครับนั่นคือไอฮุนเซนเพราะย้อนกลับไปประมาณสัก20 ปีก่อนเนี่ยฮุนเซนแกดันไปเซ็นว่าแกเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของศาล ICC ซะอย่างนั้นนะครับซึ่งถ้ามันมีคนไทยสักคนเนี่ยเกิดการสูญเสียจากการออกคำสั่งของไอ้เจ้าฮุนเซนเนี่ยแล้วคนไทยคนนั้นเนี่ยยื่นเรื่องไปที่ศาล ICC ให้ศาล ICC เนี่ยลงโทษไอ้เจ้าฮุนเซนในข้อหาเป็นอาชญากรสงครามศาล ICC ก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินไอ้ฮุนเซนในทันทีถึงแม้ว่าประเทศไทยและคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะไม่ได้เป็นสมาชิกก็ตาม ทีนี้เดี๋ยวเราลงมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการล่ารายชื่อเพื่อที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยไปขึ้นศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องฐานของเราประชาชนของเราและประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันซาบซึ้งในความพยายามของคุณที่ใช้กฎหมายสากลในการจัดการกับประเทศไทยนี่เป็นการหาความยุติธรรมให้กับประเทศของเราโดยที่ไม่ต้องเกิดการสูญเสียผู้บุกรุกชาวสยามทุกคนจะต้องถูกลงโทษ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดดูสิขนาดเขมรที่อยู่ต่างประเทศยังรักประเทศของตัวเองแต่เขมรบางคนในประเทศกลับไม่รักประเทศของตัวเองดันไปสนับสนุนสินค้าของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมากสำหรับแคมเปญและไอเดียที่สร้างสรรค์แบบนี้หวังว่าเราชาวกัมพูชาทุกคนจะร่วมมือกันเพื่อลงชื่อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้เพื่อเข้าแคมเปญได้อย่างง่ายดายเพราะต้องเข้าใจว่าเราชาวกัมพูชาทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะฉลาดทุกคนหลายคนยังไม่รู้วิธีที่จะลงทะเบียน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากจะร้องเรียนไปที่ศาล ICC แล้วเราจะต้องนำเรื่องทั้งหมดไปร้องเรียนกับศาล ICJ พร้อมๆกันด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเบื่อมากๆกับการทำอะไรแบบนี้ทำไมเราจะต้องไปพึ่งพาคนอื่นอยู่เสมอเราควรที่จะมีการจัดการแก้ปัญหาของเราเองกันได้แล้วมั้งไม่งั้นก็จะโดนประเทศไทยเนี่ยข่มเหงไปตลอด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันลงชื่อแล้วหวังว่าจะมีความยุติธรรมให้กับเราชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่าศาล ICC หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะมีความยุติธรรมให้กับเราในเร็วๆวันนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าจะมีการบอกรายละเอียดในการลงทะเบียนให้มันชัดเจนมากกว่านี้ฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการลงทะเบียนแต่ฉันทำไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประชาชนกัมพูชาจะต้องมีการลงชื่ออย่างต่ำๆให้ได้สัก1 ล้านคนถึงจะมากเพียงพอให้ศาลระหว่างประเทศนั้นทบทวนคำร้องของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยทำคลิปวิดีโอบอกวิธีการลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มต้นเข้าลิงก์เลยจะได้ไหมเพราะคนเขมรส่วนใหญ่นั้นทำกันไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องช่วยกันทำให้ประเทศไทยนั้นดูแย่ในสายตาของคนทั้งโลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอสอบถามหน่อยว่าศาล ICC เนี่ยหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศปกติแล้วจะไม่รับคำร้องจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยตรงและจะไม่สามารถฟ้องคนทั้งประเทศได้จำเป็นจะต้องฟ้องแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งคุณจะฟ้องใครล่ะนายกรัฐมนตรีไทยหรือว่าผู้นำของคนไทยคนไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการมีส่วนร่วมของคนเขมรทั้งประเทศในครั้งนี้มันจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากเราสามารถนำพวกเขาขึ้นศาลโลกได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆที่ต้องการความสงบสุขแต่เราก็ต้องการความยุติธรรมให้กับเราด้วยเพราะฉะนั้นศาลอาญาระหว่างประเทศนี่แหละถือเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ชนะและประเทศไทยพวกเขาจะเป็นผู้แพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะไปลงชื่อเหมือนกันแต่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอยากจะให้มีการลงชื่อในเว็บไซต์ที่เป็นภาษาเขมรบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะฉันไม่ต้องการดับฝันใครบางคนแต่ประเทศไทยพวกเขาไม่ได้เป็นสมาชิกศาล ICC และศาล ICC เนี่ยจะทำอะไรพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องร่วมมือกันประจานประเทศไทยในเวทีระดับนานาชาติ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศไม่ใช่ศาลที่จะสามารถตัดสินอะไรก็ได้เพราะมีหลายประเทศที่ไม่ยอมรับกับคำตัดสินประเทศไทยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่รับคำตัดสินอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็เสียเวลาเปล่าที่เราจะเอาเรื่องไปฟ้อง ก็คอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยคอมเมนต์โอ้โหมีเป็นหลักพันคอมเมนต์เลยนะเพียงแต่หลักๆแล้วเนี่ยแทบจะประมาณ 80% เนี่ยพวกเขาจะเข้ามาถามนะครับว่าสรุปแล้วไอ้ลิงก์ที่ให้กดเข้าไปลงชื่อเนี่ย มันมีลิงก์ที่เป็นภาษาเขมรหรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยอ่านภาษาอังกฤษกันไม่ออกนะครับโอ้โหก็บอกแล้วตอนเรียนเนี่ยให้ขยันขยันจะได้ไม่ง่าวแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับและก่อนที่เราจะลาจากกันไปเนี่ยนะก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงกันละกันนะครับถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าเนี่ยก็รบกวนให้เข้าไปกดติดตามที่ช่อง TikTok กันหน่อยกันละกันนะครับตอนนี้มีช่อง Official น้าหงอกอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีน้าหงอกช่องปลอมดูดคลิปน้าไปลงกันฉ่ำเลยนะครับยอดวิวแม่งได้มากกว่าช่องจริงซะอีกแล้วก็มีเพจน้าหงอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คนติดตามยังไม่เท่าไหร่เองนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปช่วยกดติดตามกันเอาไว้ด้วยเพราะถ้าหากคนติดตามเนี่ยมันถึงหมื่นเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะได้เปิดรายได้ได้นะจ๊ะใครกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าติดตามน้าเนี่ยมาจากช่องสีดำและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสจ้า